ผึ้งครับผึ้งหลวงต่อยเต็มเลย
มันมาไงนะมาด
อ่าชาวบ้านเล่าให้ฟังว่ามันบินดำมิ่มมาเลยอ่าบินมาตรงมาตรงมาแล้วก็มาลงที่ตายายสองคนที่นั่งคุยกันสองคนแล้วก็ลงมาต่อยลุมแม้แต่ทีมกู้ภัยที่เขาไปช่วยตามันก็ไม่ต่อย
ำอืม
ลุมแต่ตานั่นแหละผ้าปัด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 แล้วก็เอาตาขึ้นรถพยาบาล
อ๋อเคสแรกเราไม่ได้ยังคนแรกเราไปเรายังไม่ได้ใส่ พีพีอี
ยังไม่ได้ใส่ชุดครับตานอนคว่ำอยู่ครับคือตอนนั้นเหล็กในเต็มตัวเลยครับเต็มตัวหมดเลย
แล้วผึ้งอะ
ผึ้งก็ยังลุมต่อยตาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไป
แล้วแต่ไม่ไม่ตัดพวกเราไอ้ยไม่ต่อยพวกเรา
ไม่ต่อยเจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็
เออ
แต่เคสยายเราเปลี่ยนชุดเพื่อป้องกันแต่ก็ไม่ต่อยพวกเราก็คือเราต้องคุมยายแล้วเอาขึ้นรถพยาบาล พอพอเอายายขึ้นรถพยาบาลได้ครับพอยายขึ้นรถพยาบาลมันยังเข้ามาในรถนะครับ
อืม
แล้วทีมกู้ภัยก็ปัดปัดปัดแล้วเปิดกระจกแล้วมันก็บินออกไปหมดเลยพอรถวิ่งออกไปมันก็ออกหมดเลย
อืม
ครับ
ที่มันบินมาอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรนะหนีเพราะสถานการณ์ควันไฟป่าเหรอ
น่าจะหนี ควันไฟป่าพี่ดูแล้วน่าจะมาจากบนดอยสูงน่าจะเป็นทางทางหินภูเขาหินนะครับ
อ๋อมามา
ผึ้งรังใหญ่เป็นหมื่นๆตัวเลยพี่
มาเป็นดำเลยใช่ไหมเหมือนอะไรนะค้างคาวบิน
ใช่เยอะ ใช่ใช่ชาวบ้านบอกว่ามืดตึ๊บมาเลย ครับแล้วก็ลงมาที่ตายายที่นั่งใต้ต้นมะม่วงสองคนนั่งคุยกันอ่ายายเป็นอัมพาตแล้วก็ส่วนตาวิ่งหนีได้ส่วนยายก็นั่งโดนลุมอยู่งั้นครับจนเจ้าหน้าที่อ่าซิมเซตอ่าเซฟปุ๊บก็เข้าไปเลยครับ ไปช่วยยาย
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งผลกระทบของ
ไฟป่าครับ
ครับ
แล้วลุงก็ออกไปทางนั้นยังไม่มีวี่แววว่ามันจะเข้ามาเนาะ
อืม
พอไปนั่งก็กอมมาลุ่มลุ่มลุ่มเลย
อืม
มามาเป็นรังเลย
เป็นรังเลยเหรอ
ก็ตั้งตัวบัดติดเลยนะ
เจ็บ
แล้วก็แฟนกับคนพิการด้วยเนาะเดินก็บอดอยลง
ครับ
มันเต็มเนื้อเต็มตัวบอกว่าอย่างเงี้ยจะได้วิ่ง จะขอให้คนมาช่วยเกี่ยวรถอบตมา
ครับ
ดิ้นก้องดิ้นข้างกองทรายมันยังตามไป แฟนก็ดิ้นอยู่นี่เรา เอา ลาก อาเจียนหมออาเจียน
นี่ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับดีกินยุกกินยาก็ดีขึ้นเยอะ
คิดว่าจะตายไหมแล้วหันมาดูแฟนที่นอนอยู่แล้วโดนลุม
ไม่ โอ้โห
คิดว่ารอดไหม
ตอนนั้นว่าเป็นหนักเลยตัวผมมัตดา นี่เขาพิการเนาะมือก็ปัดบ่ได้เนี่ย เต็มโอ้คิดว่าบ่รอดแต่ละ ผมก็แย่กัน วิ่งออกไปไปหาคน คน
ยัง
แต่ว่ามันแห้งไปเยอะ
เครื่องหน่อยๆค่ะ
ที่เมื่อกี้ก็คือบอกว่า หนีก็หนีไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ปัดก็ปัดไม่ได้
ปัดไม่ได้
ยิ่งยิ่งปัดยิ่ง
ทำไงนะ
ด้านขวามีด้านเดียวด้านซ้ายตายสิ
มาค่ะ ห้าร้อยหกร้อยตัวค่ะ
หม้อไปเอาเข็มออกเรียบร้อยเลย
หมอเขาเอาไอ้เหล็มออก
เห็นว่า หมดสติไหมครับตอนนั้น รู้ตัว
รู้ตัวอยู่ค่ะ
คิดว่าตัวเองจะรอดไหม
ก็แล้วแต่ดวงค่ะ
อาการหนักเลย
แล้วมันมายังไงอะมันมาแบบโดยที่เราแบบ เอ๊ะคนอื่นมันก็นั้นทำไมมันจ้องมาเล่นแต่เราสองคนอ่ะ
ไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะคิดว่ามันมาตามลมมากกว่าเนาะ
อ๋อ คือความ ภาษาเราความซวยอะเนาะมาเจอเราพอเคลื่อนไหวพอดีอยู่ตรงนั้นนี่ใช่ไหม
ว่าช่วงห้าโมงก็เดินออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ
ปกติก็นั่งอยู่นี่แล้ว
ตอนนั้น
ก็นั่งเดินไกลมากไม่ได้ก็เดินแค่นี้ไปโน่นตอนเช้าก็เดินตอนหน้าบ้านโน่นนะ
ครับ ครับ
ช่วงบ่ายก็เดินหน่อยเนาะ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมือง ใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online